อาหารใต้เมืองตรังรสชาติเข้มข้นทุกเมนูทำถึงมาก มาเลยจ้า ร้านจานบายคุณจิ๋มใครที่หาอาหารใต้แท้รสชาติถูกปากฟิล์มอยากแนะนำร้านนี้เลย เป็นหนึ่งร้านที่น่าไปลองมาก ตกแต่งร้านแบบสบายๆโทนสีเขียว สีขาวสบายตามากเลย เป็น feel ร้านครอบครัวนะทุกคน ให้อารมณ์กินข้าวกับญาติๆส่วนเมนูที่นี่จะบอกว่าใครที่ชอบอาหารใต้ต้องมาเพราะทุกเมนูคือทำถึงมาก จะบอกว่าฟิล์มสั่งมาเต็มโต๊ะเลย ต้มผัดแกงทอดจัดเต็ม อย่างเมนูมาแล้วไม่สั่งคือผิด เขาบอกว่าเป็น signature คือออรัวเขามีสูตรแป้งเฉพาะตัว ด้านล่างจะกรอบๆส่วนด้านบนจะเป็นหอยนางรมผัดแบบนิ่มๆ top ลงบนแป้งอีกทีจะเสิร์ฟบนกระทะร้อนๆฟินมาก และอีกตัวที่เป็น signature เหมือนกันคือตับหมูไฟแดง เขาจะผัดให้สุกประมาณ 80%และเสิร์ฟบนกระทะร้อนให้ได้น้ำแบบขลุกขลิก ตับฉ่ำมาก สดมาก คือไม่มีกลิ่นคาวใดๆ ต่อมาเต้าหู้ทอดเมืองตรัง ข้างนอกจะกรอบๆข้างในเนื้อจะนุ่ม ตอนกินให้จุ่มเต้าหู้ลงในน้ำเกลือที่มีใบกุ้ยช่ายก่อน และราดด้วยน้ำจิ้มหวานผสมถั่ว อร่อยอ่ะ กินเพลินๆแป๊บเดียวหมด แล้วก็มีปอเปี๊ยะปูที่ไส้ข้างในจะหอมพริกไทย และเนื้อปูส่วนอกแบบเน้นๆ หมูสับหอมๆ กินคู่กับน้ำจิ้มหวานคือเด็ดมาก ใครชอบกินแกงส้มกุ้ง ที่นี่รสชาติทำถึงมากนะ ใช้พริกแกงสดทางร้านบดเองออกเปรี้ยวนิดๆ แต่จะอมหวานจากตัวสับปะรด มันต้องสั่งนะเมนูนี้อ่ะ และผักเหลียงผัดไข่ สูตรนี้ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน หอมมันยอดมะพร้าวอ่อนคือที่สุด top ด้วยไข่นุ่มๆ ต้องกินคู่กันเท่านั้นนะ และขนมจีนน้ำยาปู น้ำยาปูรสละมุนมาก ใช้กะทิสดแท้ๆนะ และเนื้อปูก้อนกรรเชียงกินคู่กับผักเหนาะ และไข่ต้มดีมาก ตบท้ายด้วยเครื่องดื่มที่อยากแนะนำ มีน้ำลำไยหน้าล้นและน้ำสับปะรดหน้าล้น เนื้อผลไม้สดๆ เน้นๆ จ้า หวานฉ่ำมาก และของหวานสาคูต้นกะทิสดมะพร้าวอ่อน และกล้วยแดงเชื่อม ข้าวหวานครบจบที่นี่จ้า ต้องมาแล้วนะมันดีมาก เมนูใต้แท้ๆที่อยากให้กิน ต้องร้านจานบายคุณจิ๋มเลย เปิดทุกวันเวลา 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มที่ซอยจันทร์ 7 แขวงช่องนนทรีเลยจ้า